ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมคุกกี้รันถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้ด้วยนะครับ ลิงก์เพจร้านเนี่ยอยู่ที่รายละเอียดใต้คลิปเลยผมทิ้งไว้แล้วครับ เราจะเริ่มจากด้าน พี วี อี ก่อนเลยนะครับ นี่คือ Tier List พี วี อี นะครับ พี วี อี ในที่นี้คือการตะลุยด่าน ก็คือพวกด่าน เก้าขีดหนึ่ง สิบขีดหนึ่ง นะครับ ในโหมดสำรวจโลก แล้วก็หอคอย คือต้องบอกอย่างนี้ว่าด้วย patch ปัจจุบันนี้ครับ เกมมันยังไม่ได้อัปเดตแบบโหมดใหม่หรือด่านใหม่เกี่ยวกับการสำรวจโลก เช่น อาจจะมีโหมด Extreme หรือ Episode สิบเอ็ด อะไรพวกนั้น ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีนะ ผมก็เลยมองว่าในการลงด่านเนี่ยมันยังใช้ tier list เดิมได้อยู่ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า patch patch นี้เนี่ยเลเวลคุกกี้น่าจะเลเวลกันเยอะมากขึ้นแล้ว การลงด่านก็ง่ายขึ้น แล้วก็ด่านมันความยากเท่าเดิม คุกกี้เราไปพัฒนาไกลขึ้นเท่ากับว่าเราลงด่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งไลแลกเนี่ยตัวใหม่เนี่ยผมจากที่จับมันผมคิดว่าตัวไลแลกเนี่ยเอาไปลงด่านเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ติด tier นะครับ ตัวไลแลกมันเป็นตัวที่ค่อนข้างโฟกัสด้านของพี
향기야 말로 아무도 막을 수 없는 차계.
วี พีการตีคนซะมากกว่าผมก็เลยไม่ได้จับมาลงใน พี วี อี นะครับ ต่อไปในด้านของ พี วี พี เนี่ยผมก็จะใช้เกณฑ์นะครับ top ร้อยเนี่ยผมก็นับดูว่าเออ top ร้อยเนี่ยมีการเปิดตัวอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมนับเนี่ยวันเดียวกับที่อัดคลิปเลยนะครับ นับตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็จะมีคนเปิดไว้วานิลาถึง แปดสิบเก้า ทีม เค เอฟ Strawberry เจ็ดสิบเก้า ทีม นางฟ้าทะเล หกสิบแปด ทีม แล้วก็มาร์แลนด์เปิดไว้ค่อนข้างเยอะครับที่ ยี่สิบแปด ทีม ปินช็อค สิบหก ทีม ไลแลก แปด ทีมนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าเรานับเฉพาะคนที่เปิด ซึ่งตัวเลขเนี่ยอาจจะมีคนที่ใช้ตัวที่เนี่ยโซนเนี่ยอาจจะมีคนใช้มากกว่านี้ แต่เขาไม่ได้เปิดโชว์ไว้ แล้วก็ผมเสริมนิดนึงก็คือ มีทีมที่ไม่ได้ใช้นางฟ้าทะเลเนี่ยเจ็ดทีม ทีมที่ไม่ได้ใช้นางฟ้าทะเลก็คือพวกทีมที่พลังโซนประมาณ สี่แสน นะครับ ก็จะเป็นทีมทรงๆประมาณนี้ อาจจะมีการปรับบ้าง บางคนอาจจะเอาเคฟสตรอเบอรี่มาแทนแอลมอนอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็อยู่โซนพลัง สี่แสน ผมก็จะจัดเป็นทีมที่ไม่ใช่นางฟ้าทะเล ผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงคือ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้นับเหมือนกันนับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ผมก็นับพอดีวันนั้นนับไปแล้วแต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับ วันเนี้ยผมนับแล้วมีคนใช้มีทีมที่ไม่ได้ใช้นางฟ้าทะเลเนี่ยแปดทีมนะครับ แต่มัดแลนด์อ่ะ ยี่สิบ มินช็อกอะไรแหลก สิบสี่ กับ สิบสาม พอผ่านมาวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เฮ้ย มัดแลนด์เพิ่มขึ้นนะ มินช็อกนี่ทรงๆประมาณเดิมแต่คนเปิดไลแลกเนี่ย drop ลงมานะครับ ส่วนทีมที่ไม่ใช้นางฟ้าทะเลก็ใกล้ๆเดิมนะ เจ็ดแปด ทีมอะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าทีมเข้าไลแอมมอนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะ สมมติถ้าเราเจอคนที่เอาเพียววานิลาอยู่ตัวที่สามเนี่ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้วแหละว่าเป็นทีมเข้าไลแอมมอนนะครับเนี่ย อย่างของคุณอันดับ สิบเอ็ด เนี่ยผมว่าก็น่าจะเป็นค่าไลแอมมอนนะครับ หรือของอันดับ สิบเจ็ด ก็น่าจะเป็นค่าไลแอมมอน น่าจะนะ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ แล้วก็ประกอบกับเขาเรียกว่าประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมลง พี วี พี มา ก็เลยเป็นที่มาของ Tier List พี วี พี ประมาณนี้นะครับเอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ ซีโนแวค โอเค พี วี พี เนี่ยผมก็จะให้เป็น เอส เอส เนี่ยได้แก่นางฟ้าทะเล เคฟสตรอเบอรี่ แล้วก็เพียววานิลา ส่วน Tier S เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า patch เนี้ยเป็น patch ของ meta ตีเร็วแบบว่าอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ ฉะนั้นตัวที่อยู่ตีเร็วเนี่ยผมก็เลยให้อยู่ใน Tier S ตัวที่อยู่ใน meta ตีเร็วมีอะไรบ้างก็จะมีมัดแลนครับ ไลแลก มินแล้วก็เพสตี้นะครับ การเล่นทีมตีเร็วเนี่ยเราอาจจะอาจจะต้องมีสัก สอง ตัวในโซนตระกูลตัวตีเร็วยกเว้นถ้าคุณเล่นเพสตี้เนี่ยเพสตี้บางคนอาจจะหยิบเล่นตัวเดียวแล้วก็เล่นกับตัวอื่นเนี่ย mix ก็ได้แต่เท่าที่ผมดูส่วนใหญ่ก็จะเห็นประมาณสองตัว แต่เพสตี้อาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ผมว่ามันก็โหดพออยู่ใน Tier S ได้นะครับ แล้วก็นอกจากตัวตีเร็วก็จะมีลูกเกดข้าวลายแล้วก็แอลมอนนะครับ ข้าวเกตเนี่ยมันยัง damage ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ แล้วก็ใช้กับนางฟ้า stun เล่นกับทีม ซี ซี ก็ได้นะครับ มันก็ไปได้ค่อนข้างหลายทีมเลย แล้วก็แอลมอนนี่ว่าบอกเลยว่า patch นี้เนี่ยค่อนข้างดีเลย เพราะว่ามัน combo ได้ทั้งกับข้าวลาย นางฟ้าทะเลลูกเกดนะครับ ทีม stun แบบมะม่วงก็มีอะไรพวกนั้นนะครับ ข้าวลายนี่เรียกว่าเป็นทีมเขาเรียกว่าอะไรฉายาทีมฆ่านางฟ้าทะเล ซึ่งถ้าใครไม่มีนางฟ้าทะเลแล้วใน patch เนี้ยยังอยากจะขึ้น master อยู่เนี่ย ทีมข้าวลายแอลมอนเฉยๆเนี่ยสามารถเล่นได้ขึ้น master ได้แต่อาจจะต้องขึ้นช้าหน่อยนะครับ คือตอนนี้อาจทีมนี้มันช่วงน่าจะประมาณกลางๆ season อย่างเงี้ยผมว่าถ้ายังไม่ใช้นางฟ้าทะเลอาจจะขึ้นยากหน่อยถ้าเป็นข้าวลายแอลมอนอาจจะรอเหลือสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก่อนตัด season อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะขึ้น master ได้ถ้าสมมติไม่ใช้นางฟ้าทะเลเพราะว่าข้าวลายแอลมอนเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับ ส่วน Tier A เนี่ยผมจะให้เป็นเจ้าป่าดักช็อคเคเวอร์เวตแล้วก็ชาเอมแล้วก็มะม่วงแล้วก็ลาเต้นะครับเจ้าป่าเนี่ยค่อนข้างดีนะ เวลาเราเจอทีม ซี ซี เนี่ย สมมุติเวลาเอาผมก็ได้เวลาผมเจอทีม ซี ซี ผมก็ใช้ทีมสองก็จะเอาเจ้าป่ามาใส่คือถ้าเจอเจ้าป่าผมเอาเจ้าป่าแก้กันเองนะ <laughs> แล้วก็ใส่ขนนกชุบนะครับก็ช่วยได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็เคเวอร์เวตเนี่ยเคเวอร์เวตเนี่ยอาจจะเป็น A ไปทาง S เลยนะแต่ผมว่ามันอาจจะ A บวกก็ได้แต่ผมก็เลยจัดให้มันอยู่ A นะครับชาเอมอะไรก็ drop ลงมะม่วงนี่เล่นกับทีม ซี ซี ค่อนข้างดีเลยส่วนในทีมปกติมะม่วงเราอาจจะเจอไม่ค่อยบ่อยแต่เวลาที่ผมเจอคนที่จัดทีมมะม่วงแบบเออ setting มาดีๆอะไรเงี้ยจัดมาดีๆโอ้ยโหดมากๆนะครับแล้วก็ patch นี้ผมเสริมนิดนึงเรื่องของการจัดท็อปปิ้งนะครับ คือ patch นี้เนี่ยผมเรียกได้ว่าท็อปปิ้งเนี่ยทุกตัวเลยนะทุกตัวในนี้เลยเนี่ยคุณสามารถใส่ประยุกต์ผสมความลดความเสียหายก็ได้
젤리 베리가 맛 있게 익는 계절이네요.반 죽 과 오 분과
นะครับสมมติว่าบางตัวอะไรเงี้ยสมมติอย่างไลแลกผมเนี่ย
당신을 값진 보 물은 초 대하지 않은 손님을 부르지.
ก็ใส่เป็นโจมตีสาม ลดความเสียหายสองอะไรพวกนั้นนะครับหรือบางทีค่าลายอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบเล่นพี่เล่นหน่อยใส่เป็นสี่บวกหนึ่งก็ได้อะไรพวกนั้นนะครับเพซี่อาจจะใส่เป็นโจมตีสามลดความเสียหายสองก็ได้เพราะว่า patch นี้เนี่ยลดความเสียหายมันค่อนข้างสำคัญมากจริงๆ ก็เดี๋ยวเราก็รอลุ้นกันนะว่าในอัปเดตรอบหน้าเนี่ยทางทีมงานจะออกคุกกี้ตัวใหม่ที่ support เรื่องของทีมสายตีไว้หรือเปล่าส่วนถามว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นสายอะไรหรือจะเป็นตัวอะไรตามจริงมันมีหลายคนคาดเดาเรื่องของคุกกี้ฉลามเชอร์เบตกับคุกกี้ครีมโยเกิร์ตใช่ไหมครับตัวอลาดินน่ะ แต่ไอเรื่องตัวใหม่เนี่ยผมไม่ค่อยสนใจแต่เรื่องสายผมคิดว่าอาจจะเป็นสายซุ่มโจมตีนะ
깜깜 한 어둠 속 도 상관없 어.
เพราะว่า อย่าง patch เนี้ยครับ patch เนี้ย
난 전부 보이니 까.
patch นางฟ้าทะเลมันมาเป็นมะม่วงกับ support ใช่ไหมก็คือแหลกๆก็จะเป็นเวทมนต์กับ support ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆวน loop เหมือนตอนแรกนะครับ ตอนแรกที่เกมอัปเดตถ้าเราตัดจิ้งจอกออกไปเนี่ยเกมอัปเดตลาเต้ลาเต้แล้วก็แอลมอนก็จะเป็นเวทแล้วก็ support เหมือนกัน
논 문 쓰는 것도 재밌 었 지.
ซึ่งผมคิดว่า
이런, 이 것만 다 마시고 가 죠.
patch ต่อไปเนี่ยถ้าโดยส่วนตัวผมเดาว่าน่าจะเป็นสายซุ่มโจมตีอาจจะเป็นคุกกี้รสเกลือก็ได้แบบว่าปาฉมวกไปอะไรนั่นนะ
모두와 함 께할
<laughs> ไม่รู้นะ อันนี้คือเดาล้วนๆไม่มีไม่มี fact ไม่มีอะไรเลยคือ ถ้าเราอ้างอิงจาก pattern นะครับไอ้จิ้งจอกเก้าหางผมไม่นับนะไอ้ตอนนี้มันตัวไก่นะครับ <laughs> เออสมมติถ้าเรานับตัวดีๆเรียงมาเนี่ยมาลาเต้มันเวทเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะบังเอิญเกินไปนะครับ แต่คิดว่าก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเป็นสายซุ่มโจมตีแล้วกันแต่ก็ฟังหูไว้หูแล้วกันมันเป็นการเดาล้วนๆ
내가 없어도 다들 잘해 내고 있 겠지.
ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ